ข้อสอบนี้จะดักคนที่ไม่ประมาท
อันนี้คือคือหน้าหน้าคือกูบิวบิวเต็มอารมณ์แล้วครับ I mean I was dying inside ผมตายอยู่ข้างใน แต่ผมบอกไม่ได้ว่าผมตายอยู่ข้างใน <laughs> Get me out of here bro. วันนั้นนะครับเป็นวันที่สดใสและสวยงามมากเว้ยประมาณเก้าโมงเช้าครับพี่นั่งนอนอยู่บนเตียงครับมีเสียงโทรศัพท์โทรขึ้นมาปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดใครมาโทรมาวะมือหนึ่งขยี้ตายมือหนึ่งเตรียมหยิบปืนลูกซองครับ ไม่ไหวแล้วเว้ยคือถ้ามึงเป็น call center มาจากศูนย์บริการมือถือเพื่อมาแจ้งค่าชำระเงินหรือหรืออะไรสักอย่างเนี่ยกูจะเอาลูกซองยิงจริงนะไม่ไม่มีลูกซองครับแต่ล้อเล่นนะฮะเบอร์ไม่รู้จักนะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องธนรัตน์ใช่ไหมคะ ในใจกูคิดครับเอาแล้วเว้ยจะขายโปรโมชั่นจะขายเซลล์อะไรฮะหรือว่าจะบอกว่ากูยังไม่จ่ายค่าโทรศัพท์จะมาก็มาเหอะไม่ไหวแล้วมึงบุกกูละ น้องธนรัตน์คะพี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่มาบอกน้องน้องเป็นหนึ่งในตัวแทนศูนย์ที่จะไปแข่งโอลิมปิกชีวะระดับชาติสัปดาห์หน้าค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่แม่งแบบ ฮะฮะฮะ เสียงนี่เปลี่ยนเลยครับอ๋ออ๋อครับครับครับผมครับโอ้จากหน้าบึ้งบึ้งลูกปืนลูกซองนี่วางลงเลยครับยิ้มแฉ่งไปบอกป้าไปบอกแม่ครับป้าแม่ติดแล้วเอ็มติดแล้วเย้ เอ๊ะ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 เดี๋ยวก่อนถ้าหากว่ากูเป็นตัวแทนศูนย์แล้วกูต้องสอบสัปดาห์หน้าแปลว่ากูต้องอ่านตลอดเจ็ดวันเลยใช่ไหมสัปดาห์หน้ากูต้องไปเจอกับคนที่มันเก่งระดับประเทศอะฮะใช่ครับเจ็ดวันก่อนสอบโอลิมปิกระดับชาตินะฮะเป็นเจ็ดวันนรกแตกครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคือจะอ่านก็อ่านครับกูดีใจครับ roommate ในห้องพี่นะครับหลายๆคนนะฮะก็คือเพื่อนในค่ายก็โทรมาแบบเฮ้ยเอมได้ข่าวมึงติดแล้วยินดีด้วยนะเพื่อนยินดีด้วยคือตอนนั้นอะอารมณ์ประมาณเหมือนน้องเป็น ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนตำบล ตัวแทนอำเภอ something in the กอไผ่อะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฮะผู้แทนศูนย์โอลิมปิกเนี่ยจะมีอยู่หกคนนะครับให้เองนึกถึงสภาพเองเป็นทหารจะไปออกรบอะแล้วแม่งก็แบบมีประธานาธิบดีประจำประเทศอะแม่งลงมาจากจากรถลิมูซีนแล้วก็มาแบบว่าเอาล่ะฟังนะหนูหนูหนูเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นตัวแทนของศูนย์สอวนของเรานะจงไปทำหน้าที่ให้อย่างทรงเกียรติอาจารย์เป็นกำลังใจให้อารมณ์ไหมอย่างเงี้ย Yes yes commander I will do my best Me and my friend will make sure I will get the best result that we can อันนี้คือ moment สุดท้ายก่อนที่เราจะลาไปขึ้นรถตู้กันนะฮะค่ายสามปีนั้นมันจัดที่สงขลานะครับสงขลาคือภาคใต้นงครับ ที่สนามบินนะครับตอนนั้นเราไปดอนเมืองนะฮะก็ไปไปนะครับคือคือวันนั้นน่ะเองคิดดูนะงานแม่งจัดอยู่ภาคใต้ผู้แทนศูนย์จากทั่วประเทศเนี่ยมันจะเดินทางยังไงเครื่องบินไอ้สัตว์เครื่องบินวันนั้นนะเว้ยสนามบินดอนเมืองเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยเด็กใส่ชุดนักเรียนอะ เออคือบางศูนย์สอวนแม่งเท่ศูนย์เขาเนี่ยมีงบนะครับในการออกใส่เสื้อกันหนาวไงมันจะเป็นเสื้อกันหนาวประจำศูนย์อะคือมึงใส่เสื้อกันหนาวตัวนั้นอะคือมึงรู้เลยว่ามึงเป็นเด็กโอลิมปิกชีวะพี่แม่งเข้าไปที่ดอนเมืองเดินเข้าไปโอ้โหเข้าประตูสไลด์ไปครับไอ้สัตว์เจอเด็กศูนย์ขอนแก่นครับเจอเด็กศูนย์อุบลครับแม่งเดินตอแตะตอแตะกันมาเป็นกลุ่มเหมือนกันมีอาจารย์เหมือนกันมาเหมือนกลุ่มกูเลยเด็กกรุงเทพนะครับไอ้พวกเด็กแบบเตรียมอุดมให้โดนหน่อยก็มาเต็มดอนเมืองทุกคนอยู่ที่ดอนเมืองหมดเลยฮะก็มองหน้ากันอ๋อ นายนี่เองนะนายใช่ไหมที่เราจะต้องไปเจอกันที่ภาคใต้นะโอ้โหนี่เหรอคู่แข่งนะพี่ก็มองหน้าบอกบอกเพื่อนพี่เฮ้ยมึงไม่เป็นไรเราทำใจเย็นๆไว้นะไม่ต้องตกใจวันนั้นนะฮะเป็นวันที่ประเทศไทยเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ฮะผู้แทนโอลิมปิกจากทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานครับทุกคนเนี่ยนะฮะขึ้นเครื่องบินครับมาจากทั่วสารทิศนะครับเพื่อไปบินลงที่สนามบินหาดใหญ่ครับถ้าวันนั้นมีสิบ flight อ่ะมึงแทงไปเลยประมาณแปด flight เป็น flight ของเด็กโอลิมปิกครับ บินลงมา นะฮะไอคนที่เป็นนักเรียนโอลิมปิกเนี่ยลงไปที่สนามบินมอนะครับมึงไม่มึงไม่มีทางหลงอ่ะคือออกออกจากเครื่องมานะครับเก็บกระเป๋าปุ๊บเนี่ยเขามารอรับเลยทางนี้ครับทางนี้ทางนี้มาเลยครับมาเลยครับพี่ก็เดินตามเขาไปครับปึ๊ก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 ยินดีต้อนรับนะครับมีกระเป๋าหนักไหมโอ้กระเป๋าหนักใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรนะมีทีมงานมีทีมงานช่วยขนนะครับมีทีมงานช่วยขนกระเป๋าด้วยอย่างดีเลยอ่าอันนี้ศูนย์อะไรครับเนี่ยน้องมาจากศูนย์อ๋อศูนย์โคราชเอามาต้อนรับครับปรากฏว่า flight วันนั้นไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้มีแค่กูคนเดียวไงศูนย์มออุบลครับลง flight แม่งไล่เรียกกันเลยมออุบลก็มาข้างๆครับอ้าวน้องมออุบลก็มาแล้วเหมือนกันเหรอครับอ้าวมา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 สักพักหนึ่งครับไอสัตว์ศูนย์มหิดลศูนย์มหิดลมาครับ มายืนอยู่ข้างๆกันอ้าวมาถึงกันหลายศูนย์แล้วนั่นเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยวไปขึ้นรถบัสพร้อมกันแล้วกันนะเราจะพาไปโรงแรมที่จะขึ้นไปนั่งรถบัสครับเอ่อรถบัสเนี่ยมันนั่งได้สองคนนะครับมันจะเป็นสอง สองแบบนี้เวลาเวลาที่คุณจะนั่งบนรถบัสเนี่ยคุณก็ต้องจับคู่ใช่ไหมกูไม่รู้แหละกูนั่งคู่กับเพื่อนศูนย์กูคนหนึ่งแล้วกันกูนั่งแบบหน้ารถเลย พี่กับเพื่อนพี่นะเพื่อนพี่มันชื่อชื่ออะไรวะชื่อออฟแล้วกันนะครับชื่อออฟเป็นเพื่อนประจำศูนย์พี่รถออกบรึ้นบรึ้นบรึ้นก็โอ้ยเดี๋ยวก็คงจะไปถึงโรงแรมแหละกูแบบหลับตาชิวๆครับบอกว่าเอออยู่บนรถแล้วก็ยังไม่ถึงโรงแรมเลยสักพักแม่งมีเสียงมาจากข้างหลังครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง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 คิดว่าค่า absorbance ของตัว pyrimidine ดี เอ็น เอ สายคู่สายเดี่ยวเนี่ยอะไรมากกว่าวะแล้วมึงคิดว่าค่า melting temperature ของสายเนี่ยทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นวะพี่แบบเฮียอะไรนั่นเนี่ยมึงมึงคุยที่อะไรกัน Here's when the shit begins man กูก็แบบนั่งฟังไปอ่ามึงจะคุยอะไรก็คุยของมึงเรื่องของมึงครับ สักพักหนึ่งพี่รู้สึกว่าแบบมีคนมากอดแขนพี่ครับกอดแน่นมากไอ้เหี้ยใครมามากอดกูวะพี่เลยลืมตาขึ้นครับเอ้ยเหี้ยออฟ <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนที่นั่งข้างๆพี่อะแม่งมากอดแขนพี่เอ็มมึงเอากูออกไปจากที่นี่ที <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งกอดแขนกูอย่างเงี้ยแบบคือ ตั้งคือมันยังไม่ทันจะแข่งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> God damn อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเป็นการรับน้องตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือรถเนี่ยนะครับก็ไปถึงโรงแรมเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอ้าวไอ้พวกนักเรียนผู้แทนศูนย์ทั้งหลายเอาลงรถมาลงรถบัสมาพวกมึงเนี่ยนะผมจะให้พวกคุณเนี่ยนะทำการเลือก roommate ห้องหนึ่งเนี่ยนอนได้สองคนเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือก roommate นะครับพี่ด้วยความที่ไม่รู้จะเลือกใครนะครับก็เลยเลือกเอาไอ้ออฟนะครับออฟก็คือคนที่มันกอดแขนพี่นะครับห้องเนี่ยพอเราเข้าไปนะครับโอ้เป็นเป็นโรงแรมที่ดีมากๆแล้วก็เข้าไปนอนนะครับก่อนนอนคืนแรกนะครับพี่ก็เลยหยิบโทรศัพท์พี่ขึ้นมาแล้วก็โทรไปหาแม่นะครับว่าเออสวัสดีครับแม่เอ่อตอนนี้ก็อยู่ที่งานแข่งขันแล้วนะครับเข้าที่นอนเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเตรียมตัวเข้าไปแข่งแล้วผมลืมบอกแม่ไปนะว่าวันนี้น่าจะเป็นคอครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับแม่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะต้องเอาโทรศัพท์ไปฝากเขาแล้วนะ คงจะไม่ได้มีการใช้โทรศัพท์อีกนานเลยแหละครับ ใช่แล้วฮะน้องฮะ มันเป็นเหมือนค่ายทหารนะ ค่ายรอดอนะครับ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก everything jingle bell ต้องฝากให้หมดนะครับ เขาไม่อยากจะเห็นใคร หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่คนพยายามจะโกง หรือว่าติดต่อหาความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้อเสียคือใครก็ตามนะครับ ที่ทำสรุปเป็น short note ใน iPad พิมพ์สรุปไว้ในคอม ไอ้พวกเด็กสมัยใหม่ใช่ไหมชอบพิมพ์ชอบเขียนไว้ใน iPad ใช่ไหมเออ สรุปพวกมึงทั้งหมดอะใช้ไม่ได้ เขาจะยึดหมดเลยนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งคนที่มีปัญหาคือใคร คือกู พี่เป็นคนที่ทำสรุปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าหากว่าเขายึดอุปกรณ์ไอทีทั้งหมด แปลว่าพี่ก็ไม่สามารถอ่านเนื้อหาอะไรได้อีกเลยครับ แตก กูแตก เรียบร้อยครับ กูแม่งเหงื่อซีดเลยก็บอกมองหน้าออฟครับออฟไอ้เหี้ยมึงมีหนังสืออะไรให้กูอ่านไหมวะออฟบอกเอาจริงไหมทั้งทั้งตัวกูมีแค่ชีตค่าย เอ้ยเอาชีตค่ายมึงมาเอาชีตค่ายมึงมา <laughs> กูไม่มีเหี้ยอะไรจะอ่านแล้วเพื่อน <laughs> วันรุ่งขึ้นนะครับเจ้าภาพก็มาบอกว่าวันนี้เราไม่ได้สอบนะนักเรียนทุกคนสบายใจได้นะช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนเอ่อเข้าไปที่มหาวิทยาลัยสงขลานิดนึงคือเข้าไปที่คณะวิทย์นะไปลองฝึกใช้กล้องจุลทรรศน์สักหน่อยไปวอร์มมือให้เรียบร้อยนะคือในการสอบโอลิมปิกระดับชาติเนี่ยมันจะมีการสอบใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับการผ่าเซลล์การผ่าสัตว์อะไรเนี่ยมันมันต้องใช้อยู่แล้วนะฮะอ่ะพี่ก็โอเคตามนั้นครับเขาจะให้กูไปกูก็ไปเขาก็ให้นั่งรถบัสอีกแล้วนะครับใช่ครับแล้วเป็นไงล่ะไอ้สัส พี่ก็นอนอยู่ครับระหว่างอยู่บนรถบัสเฮ้ยมึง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 คิดว่าสปีชีส์นี้กับสปีชีส์นี้มันเป็น polyphyletic paraphyletic หรือว่าเป็นเป็น monophyletic group วะกูอยากรู้เรื่องเลยว่าเวลาถ้าเราจัด cladistic ของมันแล้วมันจะออกมาเป็นแบบ โอ้โห มึงเงียบได้ไหมให้ตายเถอะซาร่ามึงคุยเหมือนกับมึงเปิดโทรโข่งอะแบบเอ้ยฉันอยากรู้จังเลยเซลล์ในกระเพาะอาหารที่มันสร้างกรดมันชื่อว่าอะไรกูแบบ เฮ้ยบางบางทีพี่ก็ได้ประโยชน์จากเขานะคือกูไม่มีอะไรจะอ่านแล้วไง กูทำไงกูนั่งฟังอ๋อเออความรู้เข้าหู passive income passive knowledge <laughs> เอ่อเราก็ไปถึงห้องที่เอาไว้ลองอุปกรณ์ทำข้อสอบแลบนะครับมันนี้มันมีกล้องจุลทรรศน์ประมาณ ยี่สิบ อันวางวางเรียงอยู่ในห้องครับเป็นห้องโถงใหญ่ๆแล้วเขาก็จะให้พวกเองเนี่ยนะครับไปลองใช้หรือว่าแบบจับถนัดมือไหมอะไรอย่างเงี้ยนะการที่แบ่งกลุ่มไปลองกล้องเนี่ยคือเขาจะไม่ให้เองเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนศูนย์เดิมแล้วนะครับเขาจะให้เองเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนศูนย์ใหม่ครับและใช่ครับไอ้เหี้ยกูได้ไปนั่งอยู่กับไอ้คนที่แม่งขี้ คนที่นั่นแหละนั่นแหละพี่ขอเรียกมันโทรโข่งแมนแล้วกันนะครับ He's in my same group โอ้ คือกลุ่มมันมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนเว้ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมา demonstrate นะครับก็คือบอกว่าเฮ้ยเด็กนักเรียน หกเจ็ด คนเอาเอามานั่งด้วยกันนะมานั่งด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะสอนนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่มหาลัยนะครับเขาจะบอกว่าก็มีกล้องจุลทรรศน์อยู่หลายรุ่นนะมีกล้องจุลทรรศน์รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามผู้แทนศูนย์ทั้งหกเจ็ดคนนี่มีใครอยากจะลองไหมไอ้ซาด มันคือ moment แห่งการแสดง power <laughs> ก็จะมีเด็กจากศูนย์หนึ่งครับลุกลุกขึ้นมาเดี๋ยวผมลองให้เองครับผมรีบลุกขึ้นไปอาสาตัวเองอย่างไวครับผมจะใช้หลอดปิเปตให้ดูนะครับดูดสารปึ๊บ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 อ่าแล้วก็กล้องจุลทรรศน์ตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราจะมีอยู่ประมาณหลายปุ่มใช่ไหมครับผมก็จะปึ๊บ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 ไอ้แค่อย่างโปรผู้แทนศูนย์ทุกคนนะหกคนนะครับพี่ก็นั่งไปไปหยิบใช้กล้องคือมึงเคยเห็นแบบงานมอเตอร์โชว์ไหมคือมันเป็นการโชว์ลายรวดแพรวๆของผู้แทนศูนย์นะครับใครมีลีลาใช้กล้องแบบเก่งยังไงมันก็จะแบบขึ้นไปแบบปึ๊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 บเนี่ยเจ้าภาพก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเราก็ตรวจใช้ทำงานทำอุปกรณ์เช็คครบแล้วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้พวกคุณกลับไปที่พักแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะครับแข่งตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคือคือแข่งเช้ามากแน่นอนครับในห้องคือคืนนั้นก่อนสอบนะครับมีความคิดอยู่ไม่กี่อย่างนะครับอย่างแรกคืออยากจะทวนวิธีการผ่าปลาหมึกกับปลานิลจังเลยเออจะทวนยังไงดีนะอ่ะจะทวนยังไงล่ะไอสัตว์ไม่ได้เอาชีตมา <laughs> มึงไม่ได้เอาชีตเรียนมามึงเอาแต่ iPad กับคอมซึ่งมันโดนยึดไปแล้วทำไงล่ะครับ เช้าขึ้นมานะครับก็มีเสียงมาเคาะประตูห้องนะครับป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 ับไอ้ น้องๆรถจะออกแปดโมงตื่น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 กูก็แบบรีบลุกอย่างไวครับไอ้ออฟตื่นพรุ่งวันนี้สอบวันนี้สอบออฟไปอาบน้ำไปกูเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อทุกอย่างเรียบร้อยครับพอเองเปิดประตูห้องออกมาเนี่ยทุกคนจะมองหน้ากันที่หน้าห้องฮึบโอ้เพราะว่าห้องตรงข้ามก็จะเป็นแบบศูนย์อื่นไงอ๋อ โอไมว่าโมชินเดรุมองหน้ากันแบบอ๋อ เราต้องแข่งกันแล้วเหรอขึ้นรถบัสเตรียมไปแข่งครับใช่ครับทุกท่านขนาดวันขึ้นรถบัสโทรโข่งแมนก็ทำงานในรอบหนึ่งครับเออจำได้ไหมว่า artery ของปลาหมึกเนี่ยเวลามันแยกออกมามันแตกเป็นกี่แขนงนะเฮ้ยอย่าอย่าลืมมอง stellate แกนเก่งของปลาหมึกเนี่ยไม่รู้โอ้ยกูจะหยิบลูกซองไอ้ลูกซองที่กูลืมไว้ที่บ้านกูอยากจะกลับไปหยิบ <laughs> Oh my goodness ไปถึงครับก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปสอบนะครับห้องสอบของแลบในวันนี้นะฮะนะกรรมการก็มาชี้แจงครับมาแบบหน้าหน้าขึงขังเลยนะหน้าขึงขังมากนะครับวันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องของการสอบข้อสอบจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ part นะครับ part เซลล์พืชแลบผ่าสัตว์และสุดท้ายคือระบบนิเวศวันนี้เป็นวันสอบวันแรกตั้งสติให้ดีนะครับผู้แทนศูนย์แต่ละคนเนี่ยก็จะถูกแยกกระจายกันไปนะฮะก่อนจะเข้าห้องแลบแรกนะครับพี่ก็เจอผู้แทนศูนย์คนหนึ่งเข้ามาครับเนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้กันไงพี่บอกเออได้เวลา make friend ละคุยกันให้รู้จักกันหน่อยดีกว่า make friend make friend สวัสดีเราชื่อเอมนะนายชื่ออะไรเหรอพี่ขอให้เป็นนามสมมติแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นนามสมมตินะไม่ใช่ชื่อจริงนะเขาบอกว่าอ๋อชื่อเอ็นนะชื่อเอ็นเออหวัดดีเอ็นเอ็นมาจากศูนย์ไหนเหรออ๋อมาจากศูนย์นี้อ๋อเออเออเออยินดีที่รู้จักนะเอ็นเราตื่นเต้นมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาแข่งโอลิมปิกระดับชาติเลยนะไอเอ็นก็เงียบสักพักหนึ่งครับเราบอกว่า งั้นเหรอ พี่แบบอะไรอะไรมึงเนี่ยเราเนี่ยจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งที่สามที่มาแข่งระดับชาติแล้วนะในใจคือแบบโอ้ shit here we go again what the fuck man เนี่ยปีที่แล้วนะเราไปแข่งโอลิมปิกระดับชาติของคณิตศาสตร์มานะอืมเสียดายรอบนั้นได้ทองแดงแล้วก็ปีก่อนปีล่าสุดตะกี้นี้ก็เพิ่งกลับมาจากโอลิมปิกระดับชาติเลขเหมือนกันเราก็ไปแข่งมาสองปีซ้อนเลยปีนี้เราไม่รู้ทำไมเราอยากเปลี่ยนสายก็เลยแวะมาชีวะกูก็แบบ ไอ้เหี้ยมีไอ้โคละโขงนั่นตัวหนึ่งแล้วมึงอีกตัวหนึ่งใช่ไหม <laughs> มึงอีกตัวหนึ่งใช่ไหม <laughs> คือมึงคุยธรรมดาก็ได้ไอ้สัสพี่ก็เลยว่าโอเคกูคุยในงานนี่กูว่าไม่ work เดี๋ยวค่อยคุยหลังแข่งเสร็จเผื่อมันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นให้ตายเถอะนะทีนี้ครับเราก็จะเข้าไปสอบห้องแลบห้องแรกกันนะฮะแลบแรกของเรานะครับคือแลบวิชาเซลล์เข้าห้องสอบไปปุ๊บนะครับเขาจะมีที่นั่งเป็นคอกๆให้เลยเว้ยคือถ้าน้องนึกไม่ออกอ่ะให้นึกถึงแบบห้องทำงานในออฟฟิศอ่ะมันจะตั้งเป็นคอกไว้เว้ยแลบนี้นะเว้ยพี่จะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับวิธีทำแลบนี้นะฮะคือเขาก็บอกว่านี่คือหลอดหลอดทดลองนะครับจะมีเลือดแกะอยู่ถ้าเราราดน้ำกลั่นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เม็ดเลือดแดงของแกะเนี่ยมันแตกพอเลือดแกะมันแตกปุ๊บนะน้ำเลือดข้นๆเนี่ยมันก็จะใสเอาง่ายๆคือมึงต้องจับเวลาว่ากี่วินาทีหลังราดน้ำเข้าไปแล้วมันจะใสครับพอพี่เข้าไปนั่งอยู่ในคอกนะเว้ยหยิบหลอดทดลองขึ้นมา งงครับเชื่อทำไมมือกูสั่นวะคือพี่เพิ่งรู้ว่าพี่ตื่นเต้นขนาดนั้นนะคือกูจับหลอดเนี่ยกูยังจับไม่นิ่งเลยขวดน้ำกลั่นมันแบบ สั่นสั่นสั่นสักพักนึงครับก็ได้ยินเสียงติดติดติดเสียงติดคือเสียงอะไรรู้ป่ะเสียงคนอื่นแม่งจับเวลาครับเฮ้ยคนอื่นคนอื่นเขาจับเวลาเหรอกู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 ยังใส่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 ไม่ได้เลยคือคือมันลนมากฟังให้ดีนะเว้ยไอเนี้ยเป็นแค่ข้อสอบข้อเดียวแลบนั้นมีข้อสอบอยู่หกข้อมึงจับเวลาปุ๊บนะครับแล้วมึงก็ต้องย้ายไปทำการสกัดสารคลอโรฟิลจากใบไม้มาอีกอ่ะกูจับเวลาทิ้งไว้แล้วกูก็มาสกัดสารคลอโรฟิลครับตำตำตำ panic I'm panic as fuck แยกไปแยกมาครับโอ้ยใกล้เสร็จแล้วเว้ยใกล้เสร็จแล้วเว้ยสักพักนึงเริ่มนึกได้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่กูจับเวลาไว้มันกูมันถึงไหนแล้ววะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูมองกลับขึ้นไปคือหลอดแม่งใสแล้ว Holy shit ตอนนี้คือคือสติคือไปแล้ว ฟังให้ดีนะเว้ยแลบเนี้ยเป็นแลบที่พี่รู้สึกแบบรู้สึกว่าทำได้ยังไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเพราะว่าเราตื่นสนาม อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่พร้อม อันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากจะสอนน้องๆเวลาไปแข่งโอลิมปิกระดับชาตินะพี่รู้ว่าจะมีคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยได้ไปแข่งอยู่แล้ว เหนือความรู้อ่ะคือความรอบคอบและความนิ่ง คือมันจะไปถึงจุดหนึ่งที่ว่าความรู้ต่อให้เองมีมากแค่ไหนมันก็สู้ไม่ได้ครับ มันสู้ความนิ่งไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นพี่ไม่นิ่ง แล้วพี่มั่นใจเลยว่าแลบนั้นน่ะค่อนข้างคะแนนค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับ พี่ก็เลยรู้ตัวแล้วว่าออกจากห้องแลบมาครับ กูบอกว่าอ่าเฮียพี่รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำเลยครับ ไปฉี่ไปขี้ไปอ้วกไม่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 ไปหายใจเข้าหายใจออกครับ อันอันนี้เครียดจริงนะเว้ยปิดประตูห้องน้ำแล้วล็อกห้องเลยครับพี่ก็แบบ กลิ่นขี้เข้าจมูก เหม็นกลิ่นห้องน้ำ เป็นแลบแรกที่พี่มั่นใจแล้วว่าพี่ทำคะแนนได้ไม่ดีอะออกมาจากห้องแลบนั้นนะครับทำข้อสอบเสร็จก็ส่งแลบไปนะไม่ work นะครับ ไปที่แลบที่สองเขาก็จะพาเราเดินไปนะครับ คือมันแบ่งเป็นหลายกลุ่มใช่ไหมระหว่างเดินเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนห้องสอบกันแลบต่อไปคือแลบพืชนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเปลี่ยนห้องนะไอคนที่เพิ่งสอบแลบพืชเนี่ยมันก็จะเดินมาเพื่อสอบเซลล์ของเรา จังหวะที่เดินสวนกัน เราจะเห็นหน้าเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งที่เพิ่งสอบพืชมาครับ พี่เดินผ่านไอออฟครับ ไอออฟเพิ่งออกมาจากห้องแลบพืช ไอออฟแม่งมองหน้าพี่ พี่แบบ มึงตายแน่ มึงตายแน่ไอ้เหี้ย you dead bro you dead <laughs> เราเราสองคนมองหน้ากันครับ ไอออฟก็บอกว่าแลบพืชมึงก็ตายเหมือนกัน โคตรโคตรให้กำลังใจกันเลยไอ้สัสอ่าพี่ก็เข้าไปนั่งรอสอบห้องแลบต่อไปนะครับ หน้าห้องแลบพืชนะฮะเจ้าภาพแม่งถือไมโครโฟนมาครับ เจ้าภาพแม่งถือกล้องมาด้วย เขาก็จะมาสัมภาษณ์แหละว่า สอบตะกี้เป็นยังไงบ้าง ชีวิตแบบโอเคไหมนะฮะก็เออน้องน้องเพิ่งสอบแลบเซลล์มาใช่ไหม มันก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ไว้น้อง เดี๋ยวพี่พาดูเลย อันนี้คือเพจ ที บี โอ สิบห้า นะครับ เพจจริงนะฮะ แล้วนี่ไง ความรู้สึกของน้องๆ หลังสอบภาคปฏิบัติช่วงเช้า แล้วนี่ใคร นี่คือกู กูเอง <laughs> This is me อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นนะอ่าแนะนำตัวก่อน อันนี้คือ อันนี้คือน้องลี่ ตอนนี้เนี่ย เอาจริง สี่ คนเราเรารู้จักกันหมดนะครับ คนนี้คือตอนนี้คืออยู่อยู่สแตนฟอร์ดแล้วนะครับ รับทุนคิงนะครับ คือหลังสอบโอลิมปิกเสร็จเนี่ยเขาก็ไปสอบทุนคิง อันนี้ก็ไปอยู่ศิริราชนะครับเนี่ยแพทย์ศิริราช
ค่ะก็ข้อสอบ
ข้อสอบเป็นไงบ้าง
ข้อสอบที่แบบทำให้เรารู้สึกตกใจแปลกใหม่เพราะว่าเขาจะแบบเรื่อง
ข้อสอบตกใจ <laughs> น้องลี่ คือน้องลี่อะบอกว่าข้อสอบตกใจนะครับ คือนี่ไง
ตกใจแปลกใหม่เพราะว่าเขาจะแบบเรื่องข้อสอบที่ทุกคนไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วก็
ตกใจแปลกใหม่มาก ไม่เคยเห็นมาก่อนคือสี่คนที่อยู่ในคลิปเนี้ยเพิ่งผ่านปรากฏการณ์แบบกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยมา หน้ากูแบบว่า take me out of here bro
ข้อสอบนี้จะจับคนที่ไม่ประมาท
อันนี้คือคือหน้าหน้าคือกูบิวบิวเต็มอารมณ์นะครับ เอาเอาจริงไหม you want to hear the truth อยากได้ยินความจริงไหมความจริงคือกูเพิ่งวิญญาณหลุดโลกมาตะกี้ แต่ด้วยความที่ว่ามีกล้องมา เราก็ต้องตอบอย่างมีชั้นเชิง ต้องมีความรอบคอบสูงมากเลยนะครับ เป็นข้อสอบที่ดีมากนะครับ <laughs> Oh my god I mean I was dying inside ผมตายอยู่ข้างใน แต่ผมบอกไม่ได้ว่าผมตายอยู่ข้างใน <laughs> Get me out of here bro อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ กูบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ <laughs> ห้องสอบแลบพืชเนี่ยแลบที่สองมันก็ไม่มีอะไรก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้นะครับเขาก็จะมีต้นไม้นะครับวางอยู่ต่อหน้าเลยนะครับนะแล้วก็จะมีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่น คือเขาจะถามว่าจากพืชที่วางอยู่ข้างหน้าแล้วคุณคิดว่าเป็นพืชวงอะไร เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ จงส่งตัวอย่างของเนื้อเยื่อพืชนี้มาด้วย กูก็เอาไปส่องดูในกล้องเลยเว้ย อ๋อ อันนี้มันพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนี่หว่า ก็ผ่าสไลด์พืชแล้วเอาไปส่งได้คะแนนไม่มีอะไรครับ จี จี easy เลยครับ พอจังหวะที่เอาไปส่งเนี่ยนะครับ พี่เห็นน้ำยาขวดแดงๆ กูก็ไม่รู้หรอกว่าน้ำยาอะไร ไม่รู้วางไว้ทำไม กูก็ไม่หยิบอ่ะ พี่ก็ส่งข้อสอบไปครับว่าใบเลี้ยงเดี่ยว กด enter เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ใบเลี้ยงเดี่ยว ส่งไป พอเสร็จแลบพืชเท่านั้นแหละครับ ไอ้ผู้แทนศูนย์อื่นเนี่ยมันก็เริ่มจะสนิทกันแล้วนะครับ ก็คือเริ่มเริ่มจะเปิดใจคุยกันบ้างนะครับ ก็พี่ก็เลยไปคุยนะครับ ก็บอกว่า เฮ้ย สอบตะกี้มาเนี่ยมึงเห็นเอ่อขวดแดงๆตะกี้ไหมขวดแดงๆอ่ะไม่รู้เอาเขาเอาไปทำอะไร อ๋อ ขวดแดงๆอันนั้นเหรอ เราลองเอาไปราดสไลด์พืชดูแล้วเนี่ยส่องออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เลยนะ แต่ว่าต้องต้องเอาน้ำหมึกสีแดงเนี่ยไปย้อมเนื้อเยื่อก่อนถึงจะเห็นว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เพราะถ้าไม่ได้หยอดสีแดงเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวยังไงล่ะ อะไรนะตะกี้มึงว่าไงนะ ก็ไอ้ขวดสีแดงตะกี้มันเป็นน้ำยาย้อมเนื้อเยื่อ ถ้านายย้อมเข้าไปเนี่ยนายก็จะเห็นเลยว่าพืชจริงๆแล้วมันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ Hello darkness my old friend กูเพิ่งออกจากแลบเซลล์ที่ระเบิดระเบ้อมา กูมั่นใจกับข้อสอบพืชที่กูตอบว่าใบเลี้ยงเดี่ยว แต่กูก็ลืมราดสี มันตอบใบเลี้ยงคู่ โอ้ my god แตกสลาย บอกตัวเองว่าปล่อยมันไปเถอะ เราไปทำแลบที่ สาม ต่อนะครับ แลบที่ สาม ครับ เดินเข้าไปในห้องฮะเขาเขียนว่า นี่คือแลบผ่าสัตว์ แลบผ่าสัตว์อย่างนั้นเหรอ I am back เพราะว่าตอนนี้เป็นแลบผ่าสัตว์นะกูได้เวลากอบกู้คะแนนกูคืนแล้ว กูแตกไปสองแลบแล้ว คือเราซ้อมปลานิลปลาดุกปลาหมึกมาครับ พร้อมหมดอะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เอาสัตว์มาให้นะครับ ก็มาวางใส่กล่องไว้ข้างหน้าครับ อารมณ์ประมาณอะไรรู้ป่ะ กล่อง Mystery Box ของ Master Chef อะพี่ก็แบบเอาแล้วนะ Master Chef ได้ปลาอะไรเปิดมาครับปรึ้งไอสัตว์ปลาทู กูไม่เคยเรียนปลาทู เขาล็อกหลบมากครับ กูเจอปลาทูเข้าไปกูแตกอ่ะผ่าปลาทูไปน้ำตาก็จะไหลไป คือแลบหนึ่งเนี่ยบึ้มแน่แลบสองกูบึ้มตามแลบสามเนี่ยน่าจะบึ้มต่อ แต่พี่ก็นึกได้ครับไม่เดี๋ยวก่อนนะ เรายังมีปลาหมึกอยู่นี่นะ ถ้าหากว่าปลาทูตัวนี้ไม่ได้แล้วก็ เราไปเอาปลาหมึกสิ ก็เลยไปหยิบอีกกล่องหนึ่งครับ กล่องปลาหมึกใช่ไหม พี่มั่นใจว่าปลาหมึกพี่เซียนมากเหมือนกันน่ะนี่คือปลาหมึกที่ผมซ้อมมาในค่ายเนี่ยปลาหมึกมาแบบเนี้ยผมพร้อมแน่ๆ มันไม่มีทางจะไปหาหมึกแปลกๆมาให้ผมได้หรอกเขาเรียกว่าหมึกกล้วย ข้อสอบเอาอันนี้มาให้ครับ Surprise motherfucker หมึกกระดองไอ้แม่ย้อย <laughs> สภาพตอนนี้คือกูซ้อมปลานิลปลาดุกมากูได้ผ่าปลาทูครับ กูซ้อมหมึกกล้วยมากูได้ผ่าหมึกกระดองครับ กูว่าแตกแล้วว่ะ <laughs> แตกสามไอสัตว์แตกสามออกมาจากห้องสอบวิญญาณจะหลุดโลกแล้วแลบต่อไปเนี่ยกูสัญญากับตัวเองว่าไม่ว่าจะเจออะไรกูจะไม่แปลกใจกับมันอีกแล้ว ก็แลบสุดท้ายนะครับเป็นแลบระบบนิเวศเฮ้ยแลบระบบนิเวศโอเค ให้ทำการทดลองของกับประชากรวาดกราฟประชากรอะไรเงี้ยเฮ้ย easy ถ้าหากว่าแลบสามแลบที่ผ่านมาเป็นแลบที่ทำให้พี่แบบหมดพลังนะเว้ยแลบระบบนิเวศเนี่ยเป็นแลบที่แบบดึงพลังพี่ขึ้น โอ้ very good ระบบนิเวศกูได้เต็ม ก็คือออกจากห้องสอบแลบสุดท้ายมาทุกคนก็หลุดโลกหลุดวิญญาณกลับมาที่พักเจอไอออฟครับเคยถามไอออฟว่าเฮียออฟแลบสี่ part ตะกี้นี่มันเป็นไงบ้างวะออฟไม่พูดออฟไม่ตอบ ทุกคนมองหน้ากันคือเข้าใจกันว่าแบบข้อสอบแม่งยากชิบหายอะแต่ก็ทำใจครับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นนะครับเราต้องทำข้อสอบข้อกา พอถึงวันข้อสอบข้อกาเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้สบายใจแล้วครับข้อสอบข้อกาก็เหมือนกับข้อสอบ entrance กาแบบฝนฝนอะไรเงี้ย multiple true false อะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเอาแค่คะแนน part lab ไปเนี่ยเราไม่ได้เหรียญแน่ๆเรามั่นใจแล้วว่าเราไม่ได้เหรียญถ้าข้อสอบข้อกาออกมาดีเนี่ยมันน่าจะพอแบกคะแนนเหรียญเราได้อยู่นะข้อกามีสอง part สอบสี่ชั่วโมงสอบตั้งแต่เช้าจนเย็นผมไม่เคยทำข้อสอบอะไรที่แบบมันปวดหมองผมขนาดนี้คือข้อกาคิดเยอะมากกี้มีความคิดที่ว่าเฮ้ยข้อกาวันนี้กูต้องทำได้เพราะถ้ากูทำข้อกาไม่ได้กูกลับบ้านมือเปล่าแน่ๆคืออย่างน้อยต้องเอาเหรียญกลับไปให้ได้เว้ยไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้อดีของพี่อย่างหนึ่งคือพี่อ่ะเป็นคนที่ถนัดในการทำข้อสอบทฤษฎีมากๆคือเราอาจจะไม่ได้เก่งแลบแต่เรามั่นใจว่าเราแม่นในทฤษฎีครับเราก็นั่งทำข้อสอบข้อกาไปจนถึงตอนเย็นครับสามโมงเย็นออกมาจากห้องสอบครับโอ้พี่ยิ้มครับพี่ยิ้มถึงแม้ว่าแลบเมื่อวานจะเละนะเว้ยแต่ถ้าข้อกาออกมาประมาณเนี้ยกูค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าอย่างน้อยอ่ะมันน่าจะได้เหรียญอยู่นะพี่ให้แลบอ่ะถ้าเต็มสิบนะพี่ให้สองแต่ว่าข้อกาเนี่ยข้อสอบ part ทฤษฎีสอง part เนี่ยพี่มั่นใจเลยว่าพี่น่าจะได้ประมาณแปดเต็มสิบเรามั่นใจมากไอทีมงานก็จี๊ดเหลือเกินครับเพิ่งสอบข้อกาเสร็จนะครับฮัลโหลขอถามอีกรอบได้ไหมจ้าตัวเอง ทีมงานก็ไม่ผ่อนเลยนะครับน้องเห็นหน้าพี่ไหมคือพี่ยิ้มแฉ่งมากครับนี่คือสีหน้าของผมหลังจากออกมาจากข้อสอบข้อกาครับนี่คือออฟนี่คือพี่ครับ
ถือว่าดีขึ้นกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเยอะเลยครับ
ถือว่าดีขึ้นครับ พี่ก็บอกว่าแบบเออผมรู้สึกว่าผมก็น่าจะทำออกมาได้ดีขึ้นแหละครับยิ้ม happy มากๆเลยนะครับการ interview ในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นจากหลายมุมมองนะฮะอย่างอันนี้เพื่อนพี่นะครับคนนี้ก็ไปเป็นนักเรียนทุนทุนพสวทนะครับคนนี้ก็ไปต่อปริญญาเอกนะครับ Biochemistry ที่ ยู เค นะครับไปต่อที่อังกฤษเลยนะฮะการที่เราไป ที บี โอ ครับมันจะทำให้เราได้เจอกับเพื่อนๆที่เก่งๆหลายๆคนพอเราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มันไปสแตนฟอร์ดว่ะคนนี้มันไป เอ็ม ไอ ที ว่ะคนนี้มันไป Harvard ว่ะคนนี้มันไป Oxford ว่ะมันจะมี connection กับคนเก่งกว่าเยอะอันนี้คือข้อดีของการไปแข่งระดับชาตินะ และสุดท้ายเราก็มาถึงช่วงวันประกาศผลนะครับพี่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความที่แบบว่าช่างแม่งคืออะไรก็ได้เอาจริงไหมครับพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ได้ทองแดงในในการแข่งครั้งนี้พี่รู้สึกพี่ happy แล้วครับถ้ามันเป็นทองแดงนะพี่มั่นใจแล้วว่าเหรียญพี่อ่ะมันเกิดมาจากคะแนนภาคทฤษฎีล้วนๆคะแนน part lab เนี่ยพี่เอาไปเลยสองเต็มสิบพอไปถึงวันประกาศผลนะครับเจ้าภาพก็บอกว่าอ้าวทุกคนทุกคนทุกคนมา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 นั่งมานั่งรวมกันนะมานั่งรวมกันเราจะประกาศผลการสอบโอลิมปิกระดับชาติที่คุณไปแข่งกันมานะเหนื่อยกันไหมล่ะโอ้เหนื่อยใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะมาแข่งร้อยกว่าคนในวันนี้เนี่ยคือแข่งร้อยกว่าคนนะครับจะมีคนได้เหรียญแค่หกสิบคนและหกสิบคนนี้ประมาณสี่สิบคนนิดๆนะครับที่จะได้ไปต่อในค่ายคัดผู้แทนประเทศเดี๋ยวเราจะทำการประกาศเหรียญกันก่อนนะพอไปนั่งนะครับสักพักหนึ่งไอออฟไอออฟแม่งมาเคาะแขนพี่ ไอเอ็มเอ็มไอเหี้ยตอนมึงส่งข้อสอบเมื่อวานมึงได้เซ็นชื่อไหมวะ เซ็นดิเขาให้เซ็นชื่อข้อสอบก่อนส่งอยู่แล้วทุกชุด กูว่ากูลืมเซ็นชื่อไปชุดหนึ่งมาอะไรนะออฟแต่กูคิดว่ากูน่าจะเซ็นอยู่นะคือกูจำไม่ได้ว่ากูเซ็นไหมแต่กูภาวนาให้กูได้เซ็นเถอะตอนประกาศผลนะครับเขาจะประกาศจากกอไก่ไปฮอนกฮูกนะครับชื่อกอไก่เนี่ยมันจะได้ขึ้นก่อนไอออฟชื่อไก่วินคือกอไก่อ่ะมันจะเริ่มประกาศจากทองแดงก่อนโดยเรียงจากกอไก่ไปฮอนกฮูกถ้าจบกอไก่ไปปุ๊บแล้วไม่ขึ้นชื่อแสดงว่าไอออฟพลาดแล้วเอาแล้วนะเราจะเริ่มประกาศผลเริ่มจากเหรียญทองแดงกันก่อนนะครับกิตติพัฒน์กิตติกรกิตติศักดิ์กิตตโชติกิตตพาสเอาแบบ ไกรวินสุบินนะไอออฟมันลุกขึ้น เฮ้ยเก็ตแค่ เฮ้ยแสดงว่าไอออฟได้เซ็นครับ ไอออฟแม่งวิ่งลงไปวิ่งในหอวิ่งไปรับเหรียญอ้า วิ่งนะโอ้โหก็ยินดีกับเพื่อนออฟด้วยนะครับทีนี้ก็เหลือใครเหลือกูครับ พี่ชื่อทอทงครับอยู่อันดับกลางๆถึงท้ายๆครับเอาจริงไหมพี่เล็งทองแดงนะครับเพราะว่าพี่รู้ตัวแล้วว่าแลบเละแล้วคือถ้าแลบมันดีอ่ะก็คงจะเงินคงจะทองได้อย่าง happy ครับแต่แลบแม่งสองเต็มสิบพี่ชื่อธนรัตน์ใช่ไหมเขาก็แบบธนศักดิ์ ธนโชติ ธนภพ เพื่อนในศูนย์พี่ก็มองมาครับมึงเข้าใจไหมว่าเพื่อนในศูนย์ของมึงทุกคนอ่ะมีเหรียญติดมือหมดแล้วคือเหรียญทองแดงคือทุกคนทุกคนแม่งห้อยเหรียญหมดแล้วเว้ยแล้วแล้วกูล่ะถ้า นา รัต เอาแล้วเว้ยกูก็มีเหรียญกับเขาเหมือนกันรีบวิ่งลงไปครับ พี่วิ่งถ่ายอย่างเงี้ยพี่กลับ เอาจริงนะเราไม่รู้สึกผิดหวังนะ พี่เข้าใจว่าหลายคนเวลาไปแข่งเนี่ยจะชอบแบบว่าเฮ้ยพี่ครับผมต้องแบบต้องทองต้องเงินอะไรเงี้ยนะครับ แต่เวลาไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วจริงๆอะนะครับเรารู้สึกว่าเราจะ happy กับ performance ที่เราได้ทำพี่รู้สึกว่าพี่ได้ทำอย่างเต็มที่มากๆ เป็นเป็นเหรียญทองแดงที่พี่ได้มาแล้วพี่ happy มากพอเราได้เหรียญออกมาปุ๊บเนี่ยมันต้องไปลุ้นต่อว่าเราจะได้ไปต่อในค่ายคัดผู้แทนหรือเปล่าไงคือการที่คุณได้เหรียญทองแดงเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะว่าคุณจะได้ไปต่อค่ายต่อไปอะคือคุณต้องเป็น top สิบ อันดับแรกของทองแดงด้วยนะครับเราก็ไปดูประกาศอยู่หน้างานนะครับประกาศคนที่ได้ไปเข้าค่ายต่อในค่ายคัดผู้แทนประเทศนะครับรายชื่อ list ออกมาแล้วนะครับก็ค้นพบว่าเฮ้ย มันมีชื่อพี่เว้ย อย่าเรียกมันว่า bronze ครับ ให้เรียกมันว่า rose gold <laughs> rose gold you know it's it's not bronze.